ผมคิดว่าวันนี้เราพูดกันเรื่อง disruption กันเยอะนะครับ แต่ณวันนี้บอกเลยว่าไม่มีอะไรที่ disrupt แล้วยิ่งใหญ่กว่า demographic disruption ตัวเลขประชากรมันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะวันนี้ มันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในมิติอื่น ๆ ที่ตามมากับตัวเลขอีกเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่เรื่องสุขภาพ เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องธุรกิจการทำมาหากิน ไปจนถึงงบประมาณของภาครัฐ เพราะฉะนั้นเราถึงใช้คำว่าประชากรและสังคม ความพิเศษของการเรียนที่นี่นะครับ เรารับลูกศิษย์มาเพื่อร่วมทีมวิจัยกับเราทำงานวิจัยกับเรา เป็นงานวิจัยที่ใช้ในการตอบโจทย์ของสังคม แก้ปัญหาสังคม เป็นงานวิจัยที่นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริง เรียนรู้ไปพร้อมกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน แก้ปัญหาสังคมไปด้วยกัน สิ่งสำคัญมากของที่นี่นะครับคือการให้เกียรติกับความคิดของลูกศิษย์ ลูกศิษย์จะต้องค้นหา passion ของตัวเองให้เจอ หาประเด็นที่ตัวเองรู้สึกอินและอยากจะทำงานวิจัยหรือว่าทำงานวิทยานิพนธ์ในงานชิ้นนั้น แล้วก็สร้างงานวิจัยที่มี Impact สร้างงานวิจัยที่มีพลังให้กับสังคม ถ้าเรียนที่นี่แล้วนะครับก็จะต้องคุ้นเคยกับทั้งงานวิจัยเชิงปริมาณ และงานวิจัยเชิงคุณภาพ แต่จบจากที่นี่แล้วจะต้องเป็นนักวิจัยที่เป็นมืออาชีพ
สิ่งที่ได้จากสถาบันนี้ครับมันนำไปใช้ในการทำงานได้อย่างดีมากนะครับ คือการสอนที่เนี่ยมันสอนถึงระดับปรัชญาการวิจัยนะครับ ว่ามันมีชุดความรู้อะไรที่อยู่พื้นฐานของการทำวิจัยนะครับ ก็เวลาเรามาใช้งานเนี่ยเราก็จะรู้ว่าพาราไดม์ความคิดอะไรมันอยู่เบื้องหลังนั้นบ้าง มันก็จะทำให้เรา concern ว่าเราจะใช้งานวิจัยยังไงบ้าง
ค่ะรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาเรียนที่นี่รู้สึกว่าอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็พี่ๆทุกคนเนี่ยให้การต้อนรับอย่างดีมากๆค่ะอีกทั้งเนื้อหาในหลักสูตรแล้วก็วิชาเลือกเนี่ยรู้สึกว่าน่าสนใจอัปเดตสถานการณ์สังคมได้อย่างดีเลยค่ะแถมอาจารย์ยังน่ารักแล้วก็สอนเป็นกันเองสุดๆเลยค่ะ
ผมได้รับองค์ความรู้นะครับทางด้านวิจัยปริมาณและคุณภาพครับ แล้วก็ได้เข้าใจสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆ ในสังคมมนุษย์นะครับนำองค์ความรู้ทางด้านประชากรศาสตร์เนี่ยนำมาปรับใช้กับสถานการณ์นั้นๆ ได้ในการเรียนได้นะครับ และผมเลือกไม่ผิดครับที่เลือกมาเรียนสถาบันแห่งนี้ครับ
แม้ว่าจะมีประสบการณ์ทำงานมาก่อนครับแต่พอมาเรียนในสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมันทำให้เราได้รู้ว่ามีบางอย่างที่เราหรือมีอีกหลายอย่างเลยที่เรายังไม่รู้หรือ ยังทำไม่ถูกต้องครับพอเราได้เรียนในหลายๆรายวิชาใช่ไหมครับทำให้เราได้รู้ว่าวิธีการหรือกระบวนการในการทำการวิจัยนะครับผมที่เป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีเป็นยังไงแล้วเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ครับผม